แปลงสู่ ความเป็นมุสลิมที่ที่ที่ดีกว่า นะครับการเปลี่ยนเป็นมุสลิมที่ดีกว่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเรานะครับจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่านี่มันเป็นไปไม่ได้ที่ยังอยู่เฉยๆเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ นะฮะ ตรงกันข้าม นะไอ้ความเปลี่ยนแปลงก็ครอบงำเราทุกอย่างรอบตัวเราก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะครับ ชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวันนี้ก็ให้เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงวัยของเราก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งในที่สุดก็เราก็ถูกวันเวลากลืนกิน จนกระทั่งวันหนึ่งเราต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีเราก็ไม่ไม่ทันได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากก็อยากที่จะเอ่ออยากแต่จะมาถึงจุดที่ว่า เราน่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราวันนี้จะพูดถึงว่า เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับเครื่องมือนี้ ไม่ต้องไปหาไม่ไม่อะไรครับไม่ไม่อะไรครับไม่ต้องซื้อจากตลาด เครื่องนี้เครื่องมือนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายไม่ต้องลงทุนที่เป็นเงินเป็นทองนะครับลงทุนแค่ที่สำคัญก็คือต้นทุน ต้นทุนหัวใจของเรา ต้นทุนความคิดต้นทุนหัวใจของเราที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง ทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสู่ความเป็นมุสลิมก็คือ หัวใจของเราที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงนี้ ประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับเราประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง และไม่เพียงแต่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเท่านั้นนะครับ คนรอบข้างก็จะ ได้ด้วย ครอบครัวของเราที่อยู่ใกล้ตัวเราก็จะได้หรือบางคนอาจจะมี มีลูกมีภรรยาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เครื่องมือในการที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะพูดในวันนี้ไม่ใช่เครื่องมือสมัยใหม่แต่มันเป็นเครื่องมือที่เก่าแก่ที่สุด นะครับเครื่องมือที่เก่าแก่ที่สุดที่ ผู้สร้างมนุษย์ได้ให้มา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามา หยิบขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ครับแต่ถามว่าตัวเราพร้อมขนาดไหน นะครับเอาล่ะครับ ตามเวลาที่พอจะมีเราจะเข้าสู่ อะไรครับเข้าสู่เครื่องมือ ว่ามีอะไรบ้าง นะ วันนี้นะครับเราพัฒนาเรื่องการเรียนรู้หลายคนก็อาจจะอัดเทปอัดอะไรไว้ครับ มีหลักหนึ่งที่เราได้ยินอะไรนะทางถ้าทางพุทธก็บอกว่าสุจิปุลิ สุจิปุลิใช่ไหมคำว่าลินี่คือลิขิต แต่ มุสลิมเราเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เขียนแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ากัยยิดูอัลอิลมะบิลกิตาบิลกิตาบะนบีพูดชัดมาก กัยยิดู กัยยิดูอัลอิลมะบิลกิตาบะ คือความรู้เนี่ยถ้าไม่ไม่อะไรครับ ไม่ขังมันไว้เนี่ย ไม่ผูกมันไว้เนี่ยมันไปมันหาย คนที่ท่องจำอัลกุรอานถ้าไม่มีการทบทวนก็จะลืมมันคนที่จบปริญญาตรีแล้วถ้าไม่มีการทบทวนไม่มีการพัฒนาต่อก็จะหมดไปอาจจะเหลืออยู่แค่ สิ่งที่เราทำวันๆที่เราทำได้อื่นจากนั้นเราลืมหมดแล้วภาษาก็ดินเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมนุษย์มีข้อจำกัดมนุษย์เป็นอินซานคู่กับนิสยานที่ภาษาอาหรับว่ามนุษย์นี่คู่กับการหลงลืมเพราะฉะนั้นถ้าคิดเราคิดว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ นะนะ นักวิชาการมุสลิมเราบางคนในยุคก่อนบอกว่านะเช่นหนังสือผมที่ผมมีอยู่เนี่ยครับที่ชื่อว่าหนังสือหนังสือนะของอิบนุญาวซีนะครับเป็นหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งไซดุลคอติร นะครับคำว่าไซดก็คือล่า คอติร คอติรก็คือว่าอะไรครับ หัวใจความรู้สึกนึกคิดล่าความรู้สึกนึกคิด หมายความว่าไงคนเราเนี่ยนั่งนั่งอยู่เนี่ย บางคนขอทานโทษว่าเข้าห้องน้ำมันคิดอะไรดีๆ ขณะที่เข้าห้องน้ำแวบขึ้นมาในความคิดเนี่ยมีความคิดดีๆขึ้นมาแต่ถามว่าว่าความคิดนั้นยังอยู่เรากี่วันบางทีเราก็นึกไม่ออกว่าเราคิดอะไรดี ตรงนี้ครับท่านอิบนุญาวซีได้ใช้หลักสำคัญก็คือว่าท่านคิดอะไรได้สิ่งที่เป็นดีๆเนี่ยท่านมาเขียน จดแค่หัวข้อก็ได้ และก็มาขยายความด้วยหะดีษ อะไรครับจะได้รับวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เผยแผ่อิสลามนะครับ พวกเราทุกคนได้เรียน ที่ที่เป็นฟัรดูอีนได้เรียน นะ สกอลอตาริกะ นะเราได้รู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ตารีคอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอะไรต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะ น่าเศร้าเสียใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอาน ที่ นะ พูดได้เลยว่านี่เครื่องมือที่สำคัญครับที่จะเปลี่ยนแปลง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เครื่องมือที่สำคัญ ที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรครับเส้นทางของประวัติศาสตร์ของชนชาติอาหรับเปลี่ยนแปลงเส้นทางของอะไรครับของมนุษยชาติเปลี่ยนวิถีชีวิต ทุกวันนี้เนี่ยครับ ไม่เพียงแต่มุสลิมเราอาจจะไม่ถึงพูดถึงอิสลามแต่ในโลกตะวันตกในโลกในโลกปัจจุบันเนี่ยเมื่อพูดถึงอิสลามแล้วคนจะต้องหยุดฟัง จะต้องหยุดฟัง นะครับไม่ว่าเขาจะพูดในแง่ในแง่ลบหรือแง่บวกนะครับเมื่อพูดถึงอิสลามแล้ว นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอาน ตรงนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์เป็นเขาเรียกว่าการเกิดใหม่ทางอ่ะการมีลาดุนอันจดีดลินอินซานียะเป็นนะภาษาอาหรับก็บอกว่าอ่ะการเกิดใหม่ของมนุษยชาติ เราอาจจะเกิดมานานแล้วแต่แต่ว่าความที่เราเราเราเหมือนกับคนทั่วไป เราอยู่ในสังคมเราเหมือนกับคนทั่วไปมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ นะครับ นะไม่มีอะไรใหม่แต่ว่า เมื่ออัลกุรอานลงมาเนี่ย เป็นไงครับเปลี่ยน จากสังคมที่ไม่รู้จักการศึกษาเริ่มแล้วอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก คอลักัลอินซานะมินอะลักเริ่มแล้ว เริ่มต้นเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงแล้ว เริ่มอ่านอ่านแรกก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอานะบิฆาริมาอานะบิฆาริตรงนี้แหละครับมันคล้ายๆกับดอกเตอร์ชาฟีอีเมื่อกี้ หรือคล้ายๆกับพวกเราว่าเมื่อญิบรีลนะได้นำวะฮยูสารจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ญิบรีลได้กอดรัดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแทบจะหายใจไม่ออก กอดครั้งแรกบอกว่าอิกเราะยามุฮัมมัด อ่านสิมุฮัมมัด มาอานาบิการิฉันอ่านไม่ได้ ฉันเป็นคนอ่านหนังสือไม่ฉันอ่านหนังสือไม่เป็น มาอานาบิการิ กอดอีก รัดแน่นเข้าไปอีกบอกว่าอิกเราะยามุฮัมมัด ท่านนบีก็ตอบคำเดิมก็คือว่ามาอานาบิการิ สามครั้ง อิกเราะยามุฮัมมัด อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านด้วยนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็อ่าน ตามนั้น แค่อ่านตามครับวันที่เราอ่านไม่ได้อ่านกุรอานไม่ได้เราแค่อ่านตามหาครูที่ว่านำเราอ่านได้และเราอ่านตาม หรือว่าเราทำไม่ได้ ถ้าเราละหมาดไม่เป็นวันนี้เนี่ยเราแค่ละหมาดตามคนอื่นทำไม่ได้เลยครับ ถ้าเราไม่อยากที่จะอ่านหนังสือแค่ฟังคนอื่นอ่านหนังสือเนี่ยก็เปิดหนังสือขึ้นหน้านึง เอาสมมติว่าผมเปิด ขอประทานโทษไม่มีหนังสือภาษาไทยอยู่ข้างหน้าผมเปิดแล้วผมอ่านพี่น้องนั่งลงสักประเดี๋ยว นะ พี่น้องนั่งลงสักประเดี๋ยว ผมมีอะไรจะอ่านให้พี่น้องฟัง พี่น้องก็นั่งข้างหน้าเพราะพี่น้องอ่านอ่านอ่านอาจจะอ่านไม่ได้หรือขี้เกียจอ่านหนังสือผมอ่านให้พี่น้องฟังสักสองสามบรรทัดพี่น้องพอจะทนผมฟังฟังทนฟังผมไหม เอาละครับผมจะอ่าน ฮัตตาตะคูนะ อัสอาดันนาส หัวข้อที่ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังครับ ว่า จนกระทั่งว่า ท่านเนี่ย วันหนึ่งท่านจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด นี่หัวข้อที่ผมอ่าน แสดงว่าหัวข้อที่อ่านเนี่ยทำยังไงจะให้ท่านเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เอาละครับฟังดูสักข้อสองข้อผมอ่านให้พี่น้องฟัง อัลอีมานยุซฮิบูอัลฮุมุม อีมาน ช่วยกระจัด ความโศกเศร้าให้หมดไป วะยุซีลูอัลกุมูม แล้วก็ขจัดความ ทุกข์ นะครับขจัดความทุกข์ให้หมดไป วะฮุวะกุรเราะตุอัยนิน อะอัลมุวะฮิดีนเป็นสิ่งที่จะทำให้คนที่เชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสบายใจ วะ นะวะซัลวะตุนอัลอาบิดีน เป็นเสบียงสำคัญ สำหรับ คนที่ ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องอดทนฟังสักอีกสักบรรทัดสองบรรทัดมามะฎอฟาตะ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วในชีวิตของเรานั้นก็คือว่าหมดโอกาสแล้ว พี่น้องว่าโอ้มานั่งบอกว่าโอ้ถ้าฉันได้เรียนศาสนาสักหน่อยก็ดี ของที่ผ่านไปถามว่าเราทำอะไรได้ไหมทำไม่ได้มามาฎอฟาตะ โอ้เมื่อเช้าถ้าได้กินข้าวหมก สักจานเขาว่ามันอร่อยดี ถามว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ เวลาเช้าผ่านไปแล้วครับ สิ่งที่ผ่านไปเนี่ยมันก็ เราหมดโอกาสแล้วถ้าไปคิดเอาหลายๆเรื่องที่ผ่านไปแล้วเรามานั่งปวดหัวเนี่ยครับถามว่า อย่าซุบฮานัลลอฮ์คนเราจะแก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาไม่ได้ของที่ผ่านไป ฮะ ละกะอันโย ละกะอัลอานนะสำหรับพวกท่านสิ่งที่เป็นสิทธิของพวกท่านอย่างเต็มเปี่ยมคือตอนนี้วันนี้ แต่ถ้าวันนี้ แล้วก็เราปล่อยให้ผ่านไปเหมือนกับที่เคยผ่านไปในอดีตมันก็เหมือนเดิมอีกชีวิตของเราวะมาซะฮะบะมาตะสิ่งที่ผ่านไปก็เหมือนได้ตายจากเราไปแล้ว วะลาตุฟักกิรฟีมามะฎออย่าไปคิดหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว นะฟะกัดซะฮะบะวังกอฎอมันไปแล้วหมดไปแล้วจบแล้ว เอาครับไม่ใช่นี่ตัวแค่ตัวอย่าง ว่า เรื่องอิกเราะห์ ที่อัลกุรอานลงมาเปลี่ยนแปลงนี่มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ จากวันที่ไม่มีคัมภีร์เนี่ยจากในวันที่ไม่มีคัมภีร์วันนี้มีคัมภีร์มุฮัมมัดมาอ่านยะตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิม มุฮัมมัดเอาอัลกุรอานมาอ่านแล้วก็ขัดเกลาพวกเขาไปด้วย ขัดเกลาพวกเขาไปด้วยสอนไปด้วยให้เข้าใจเกิดเพราะขัดเกลานี่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่อ่านให้ฟังเฉยๆแล้วก็จบวัสสลามแต่มุฮัมมัดยะตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิม นะขัดเกลาพวกเขา พัฒนาเกิดการพัฒนา เกิดแล้วเครื่องมือที่สำคัญเพราะฉะนั้น สรุปว่าเครื่องมือชิ้นแรกที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ก็คืออัลกุรอาน อัลกุรอานเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนไม่ใช่ธรรมดานะครับ เปลี่ยนไม่ใช่ธรรมดาเปลี่ยนอัลกุรอานเปลี่ยนโลกเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนอาหรับจากจากคนที่ตัดถูกตัดขาดจากโลกยาซีเราะตุนอาหรับถูกตัดขาดจากโลกเนี่ยกลับกลายเป็นเป็นอะไรครับกลับกลายเป็นเป็นเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ ชนชาติที่ยิ่งใหญ่ และเราเชื่อว่าด้วยบาราก้าในวันนี้เองที่อาหรับนะครับมีการกินดีอยู่ดี นะใต้พื้นดินมีน้ำมัน ถ้าไปดูนั่งรถเป็นวันๆเนี่ยครับอาจจะแทบจะไม่เจอต้นไม้สีเขียวสักต้นหนึ่งอาจจะมีต้นไม้ที่เป็นสีออกสีน้ำตาล ไปอยู่สองสามเดือนนี่ฝนไม่ตกสักครั้งไม่ไม่ได้ตกตกสักครั้งหนึ่งนะครับในทำนองนี้ แห้งแล้งทุรกันดาร แต่ยาซุบฮานัลลอฮ์ มันกลายเป็นแหล่งอารยธรรมกลายเป็นแหล่งของความคิดกลายเป็นแหล่งของอะไรต่ออะไรหลายอย่างเราไม่ไม่ไม่พูดถึงสิ่งที่ที่ที่ไม่ดีนะครับแต่สิ่งที่ดีที่อิสลามได้สร้างสรรค์ให้กับ ที่นั่นนะครับจากอิกรอ อิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นเลย เริ่มต้น เริ่มต้นจากการอ่านอัลกุรอานในชีวิตของเราบรรจุเข้าไปในโปรแกรมในตารางชีวิตของเราได้ไหมสักอีกบรรทัดหนึ่งสักครึ่งบรรทัด อ่านอัลกุรอาน อ่านเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ย อ่านถ้าแบบคิดแบบชาวบ้านก็คือว่าอ่านเพื่อเอาบุญ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บุญหนึ่งหนึ่งพยัญชนะหนึ่งอักษร